สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้พ่อเฮงกับสิพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ มาตาม ตัวเลขของน้องเพิ่มพูนนะครับให้เพิ่นเขียนเลขให้นะครับ เพราะว่าสองงวดแล้วที่พ่อเฮงบ่ได้มาตามเพิ่นนะครับ เนื่องจากเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่บ้านนะครับ เพิ่นไปธุระหันไปธุระนี่กับครอบครัวของเพิ่น วันนี้พ่อเฮงมาตามเพิ่นนะครับ มาเจอแล้วนะครับ เดี๋ยวพ่อเฮงสิให้เพิ่นเขียน ตัวเลขโชคลาภให้กับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ไปเบิ่งกันนะครับว่างวดนี้เพิ่นสิให้ตัวใดนะครับ
งวดเบิ่งหันบ่ได้ตามเลย งวดเบิ่งหันบ่ได้ตามงวดนี้มาแล้ว งวดเบิ่งหันขาไปเที่ยวแล้ว <laughs> ฮะ เอาสามตัว หืม มีแค่นี้ มีสามตัวใช่ไหม อ่างวด งวดที่ผ่านมาเมื่อ เสร็จแล้วเขียนเสร็จแล้ว บ่เขียนหลาย
ทำไมไม่ไปบอกตาหมวยว่ามันเป็นเลขอะไรบ้างล่ะลูก
เขียนซ้ำเนี่ย เข้าห้องแล้วเรียบร้อย อ่า โคตรนั้นมาเลยมันเขียนให้ก้อนแล้ว <laughs> มาฮอดบ่แค่คือเก่านี่มาฮอดอ่ะ ซ้อมเบิ่งหน้าเดียวเห็นลูกป๊อบแป๊บออกมา <laughs> ลูกออกมาเลยแล้วโดนก้นออกมาเลย
ของแท้ของแท้
ของแท้ ของแท้แต่ว่าเขา
เอาให้ตัวไหนล่ะ
แปดเก้าสาม แต่ว่า หกกับเก้าตัวเดียวกันนี่มันนี่สิไว้ไปทางไหนแปดเพิ่นก็เฮ็ดวงกลมจังซี่ แปดจังซี่บ่ เดี๋ยวแอดมินสิแปลให้นะครับเด้อ เอา
แล้วล่ะ หลานใต้สุดที่รัก
เดี๋ยวเห็นหน้าแล่นออกมาเลย เพราะว่า งวดที่ผ่านมาบ่ได้มาตามเพิ่น ตาขาไปเที่ยวลาวสนแล่นน้ำก้นเลย
โพดแล้วโพดแล้ว
งวดนี้ หนึ่งเมษายน น้องเพิ่มพูนนะครับ นี่เพิ่นเขียนให้แบบนี้นะครับ สามตัวนะครับ นี่เป็นแปดเก้าสามอ๋อตัวหนังสืองามเลยลายมืองามเราที่นี่ไหม มีตัวไหนบ้างเพิ่มพูน
แปดเก้า
แปดเก้าสามเพิ่นว่าคันตัดเด้อครับเด้อก็จะเป็นแปดเก้า แปดสาม เก้าสามนะครับ มาที่นี่สังเกตเบื้องเก้านะครับก็สีคล้ายๆหกนะครับ คล้ายๆหก อาจจะเปลี่ยนหกสามกับหกแปดน้ำก็ได้นะครับ เนี่ยคล้ายๆหกนะครับเนาะ เป็นเห็ดงอขึ้นมาสี่พร้อม เอา ได้ประมาณนี้ นี่เป็นลายมือของน้องเพิ่มพูนนะครับ อันนี้แอดมินแปลว่าให้แล้วนะครับ แปลเสร็จแล้ว นะครับ เป็นงวดของ วันที่ หนึ่งเมษายน หกเจ็ดนะครับอันนี้แปลนะครับ เอา เพิ่นเขียนให้แปดเก้าสามหรือว่าแปด หกสามหรือว่าสามหกแปดก็ได้นะครับ เพิ่นเฮ็ดแบบนี้นะครับคันเบิ้งลายนี่เหลี่ยมนี่ก็คล้ายๆเลขหกนะครับ เนี่ย เพราะว่าเพิ่นงอหางขึ้นมาพร้อมหรือเป็น เพิ่นเขียนเพิ่นงอหางขึ้นมานำนะครับนี่ งอหางขึ้นมานำแบบนี้ เลยแปลเป็นหกน้ำก็ได้นะครับ เอา มาทางนี้ เบื้องเต็มๆก็จะเป็นแปดเก้าสามนะครับกันตัดก็จะเป็นแปดเก้าแปดสามเก้าสาม หกสามหกแปด ตีได้ซ้ำนี่นะครับเด้อ ตีออกมาจะเป็นหาหางเพราะว่าน้องเพิ่มพูนนี่ เพิ่นก็มาหลุดอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ มาหลุดเลี้ยงกันสองงวดสามงวด นะครับ นะเพิ่นก็ว่าแปดเก้าสามนี่เพิ่นว่าอยู่พุ่นนะ เพิ่นว่าอยู่พุ่นแปดเก้าสาม แต่ว่า ง่ายก็ครูเทือนะครับครูเทือมาตามนี่สิบ่ได้ง่ายป่านนี้ อันนี้เห็นหน้าแล่นน้ำก้นมาเลยนะครับ บ่ได้ตามกันนั่นปันใดนะครับบ่ได้ตาม บ่ได้ตามทุกงวดนะครับงวดมึงหันบ่ได้ตาม ตามนี้นะครับ เขียนงามดิ
งามแล้วเนาะ
อ่าลายมืองามแล้วนะ
ลูกคู่คักๆไหม
แต่เกียแต่เกีย <laughs> แต่เกียว่าลายมือว่างามเนาะ แปรจนตาสวด <laughs> แต่เกีย วันนี้เป็นโตแล้ว เฮ็ดตัวงามแล้ว แต่ว่ามันก็จะได้ตัดคือเก่าล่ะตัดออกไป
แปดเก้าสาม
แปดเก้าแปดสามเก้าสามเนี่ยบ่ล่ะ
แม่น
บัดนี้เฮ็ดคือเฮ็ดเลขหกนี่เนาะกันกลับมาทางนี้เป็นเลขหกบัดนี้เนี่ย มาทางนี้เป็นเลขหกเขาก็ตีเป็นเลขหกนำ เพราะว่าเขียนเขียนตามความรู้สึกแต่ว่าเพิ่นว่าแปดเก้าสามแปดเก้าสามใช่ไหม
ใช่
อ่าแปดเก้าสามเพิ่นว่า
ออกไหมนะ
ตัดเอา ออกออกแน่นอนไหมบอกคุณยายสิบอกคุณยายว่า ทุ่มสุดตัว <laughs> ว่า
ทุ่มสุดตัวยี่สิบบาท
อ่า เต็มเพดานเลยสิบบาทยี่สิบบาทเต็มเพดานเลย
สี่ค่ะครับ
ลองเบิ่งนะครับ เพิ่นก็เคยให้ถือมาตลอดอยู่ ก็มีย้ำหลุดย้ำเข่าก็มีคือกันนะครับ เพิ่นก็เขียนตามภาษาเพิ่นตามเส้นเพิ่น
เราก็บ่แม่น เราก็บ่แม่นเทวดาเนาะ
อ่า ก็เขียนตามภาษาเขียนตามเส้น แต่ว่าเป็นมันๆมื้อนี่ แต่กี้คันเป็นมันๆนี่เข่าเด้
เอาหมู่วานนี่
อ่า
หมู่วานนี่หมู่วานรถ
สิเป็นเข่าๆเลย
รถนำส้มเก็ดหิมะมาแหม
อ่า เป็นไง
เพิ่นมาเพิ่นมาอ้าวอ้าวอ้าวเปลี่ยนรถใหม่เหรอว่าซั่นรถส้มเก็ดหิมะอยู่บ้านนั่นบ้านหมู่สิบแปดไหม
อ่า อ๋อเท่านั้น
ไหนไหนขอดูทะเบียนหน่อยพะนะ
ว่า
ทะเบียนรถรถเราคือรถพ่อนี่เนาะทะเบียนรถคันนั้นน่ะ
อ่า อ๋อแม่นอีซูซุ
ไหนไหนขอดูทะเบียนหน่อยว่าซั่นแล้วว่า
อ่า
ไป ไปเว้ากับเขาเจ้าที่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นเลขทะเบียนหยังเด้อบัด
อืม นี่ฟังคุยกันฟังโจ๊กเขา ใส่หัว <laughs> อ่ะโจ๊กเขาเข่าดิเนี่ย
แม่นเขาอีหลี
เรียกเข่าดิเนี่ย เนี่ยเอานี่เรียกเข่าดิเนี่ย โจ๊กเข่าใส่หัวเนี่ย
<laughs> แม่น ได้เขาค่ะ
เลขสิเข่าดิเนี่ย
แม่น เขาได้ไหม
มาโจ๊กเข่าใส่ไก่ป่ะเนี่ย
ฮะ อ่านเอาเดี๋ยว
ว่า
มีเรื่องสิเว้าอันหนึงสู่ฟังอยู่
อ๋อ
ว่าสิน
เรื่องใหญ่เรื่องโตวะ
ถ้าว่าสิเฮ็ดหยังก็ฮื้ออ้าย
ว่าเรื่องใหญ่เรื่องโตอีหยัง
เอาอีหยังก็ฮื้อไปวัดแหม
ไปวัดไส
จอน้ำบาดาล
เอออยากจ้อน้ำบ้านนานวัดป่าบ่ วัดป่าบ้านน้องกุ้งน้อยบ่
อ๋อวัดป่าอยู่ไส
บ้านน้องกุ้งน้อยแหม
ปลาบ้านห้อง
ตัวอันวัดพุ่น
แม่นไอ้เบิ่มไป แล้ว
ยังไปงานศพมันเป็นบ่มีน้ำมีหยังอยู่ห้องน้ำมันไหม
แม่น
อ๋อ
จาก
ก็เลย